มีคนพิมพ์เลย
ภาษาอะไรเนี่ย ภาษาจีนเหรอ
จีน
แน่นอนเนี่ย ระวังนะหนึ่งกูไม่แน่ใจว่ามีที่มันอยู่ฝั่งเดียวกันกับเราหรือเปล่ามันจะมีคนหนึ่งใช้ เค เอส เว้ยยิงโคตรแม่นเลยแม่นแบบ
ใช่เหรอ
แม่นเวอร์อะเออแม่นแบบแม่นแบบเหมือนเล่นเก่งอะแต่ก็ไม่รู้นะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าถือว่าแม่นแหละ
โอ้โห โอเคโอเค
อ๋อบอก
โอ้เชดตัวพอยต์มีตัวนึงยึดแล้วเออสวย
เรียวแต่
ตายแล้ว
เออ แต่อะไรกูยิงไม่โดน
เรียวใช้เค เอส อะ
ไม่ใช่เลียว
ไม่กูไม่ใช้กูไม่ชอบไอ้เหี้ยไม่รู้ทำไม
อ๋อ
เป็นลูกซองที่แบบไม่ค่อยชอบว่ะเฮ้ยข้างบนมึงเห็นไหม
มันเป็น มันออกแนวไฮบริดไปเฮีย
เออรู้สึกแปลกๆอะส่วนตัวใช้คำนี้ว่า
เชี่ยตรงนั้นมันขึ้นได้ด้วยเหรอ
นั่นน่ะไอ้หนึ่งไอ้คนเมื่อกี้ไอ้คนเมื่อกี้ มันมันไม่ใช่คนแล้วมึงเห็นเมื่อกี้เปล่า
ไม่เห็น
มันกระโดดไอ้หนึ่ง <chuckles> อัจฉริยะไอ้หนึ่ง
ทำไมเซิร์ฟที่มีคนจีนรู้สึก
<laughs> อะไรวะ วะ
อัจฉริยะเมื่อกี้อะ
ว่ามัน น่าน่ากลัวจังวะ
พูดจริงไอ้หนึ่งระเบิดอัจฉริยะเว้ย
เออเห็นมันระเบิดแบบ
ไปย้อนดูใน stream ได้แบบ
ยังเข้าบนหัวยังเข้าบนหัวกูอยู่เลยอะ
เออ ไม่ใช่อะไรเว้ยไอ้หนึ่งมันมันปาใช่เปล่ามึงนึกภาพนะมันปาโดนพื้นใช่เปล่ากระเด้งขึ้นเป็นเส้นตรงเว้ยแล้วโดนหัวมึงระเบิดตู้มอะ
อ่า ใช่เหรอโอ้ย
เอออย่างนั้นเลย จริงไปย้อนดูใน stream ได้ไอ้เหี้ยกูบอกเลยอย่างนั้นเลยอะ
อะไรวะ
ยากจังวะ
เดี๋ยวมึงเจอแน่ไอ้เนี่ย genius เลย
เดี๋ยวทำไมคนเริ่มออกขึ้นเรื่อยๆรู้สึกเหมือนแบบเขาเห็นภาษาจีนแล้วเขาหมดออกกันหรือเปล่าเนี่ย
สมองบวม นี่เสียง เค เอสนั่นไงเรียบร้อย ไอ้นี่เหรอแม็กซิมคาบาย เออคนนี้ปะ
โอ้ยเฮียใช้ได้อยู่
เวล ร้อยสาม
ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ใช้ได้หรอกไอ้เฮียกูยิงกูยิงวืด
ใช่ โอ้คนเล่นปืนอะไรอยู่เนี่ยน่ากลัวจุงเลย
ข้างหลังเหรอ
ข้างบน
เออชั้นสองตัวหนึ่ง
เดี๋ยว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 
ฮะ
สวยใครก็ไม่รู้โอ้โหเฮ้ย ถ้าเราเรื่องอย่างวะอันนี้อะไรจาโดเจดาอ๋อไม่ใช่ เอ็มสี่
เออ
สีมันคล้ายๆกัน มาหาศัตรูไม่เจอเลยวะ เล่นผมเล่นกากมากเลยอะ ไอหนึ่งแบกเลยปะ
ไหนวะนี่กูเล่นวาโลเหรอ
ต้องให้เพื่อนแบกอะฮะ
ทำไมกูโผล่ไปแล้วกูตายเลยอะ
<laughs>
มันเห็นหน้ากูปุ๊บกูตายเลยอะ
เชี่ย ฟังดูแย่แล้วนะ
คิดมากคน กูไม่ดูเหมือนกัน ใส่ได้เปลี่ยนเซิร์ฟอีกวะ
ปืน ดีจังวะ
โอ้ใส่ ใส่ได้เปลี่ยนเซิร์ฟอีกนะ
เออ
ดูดีฝั่งกูไม่มีไม่มีโอกาสเลยอะ
สีอะไร
โอ้หลบ หลบ หลบแบบดิจิตอล หนึ่งนัดใครจะไปรอดเง
อืม
หลังมีปะช่างมัน
ยืนตั้งนานได้แค่ยี่สิบสี่อะ
สวย โอ้
เฮ้ยหนึ่งอุ้ยไอ้เหี้ยข้างหลังอีกตัวหนึ่งไอ้หนึ่งคนไทย
แล้ว
สุสุภวัฒน์
คนไทยเหรอ
ไม่รู้เออ
คุณสวัส
โอ้ย มีสไนด์ด้วย อยู่อีกขอบตึก
นึกภาพไม่ออกเพื่อน
อยู่ตรงตึกฝั่งที่มันมีเครนอะ นึกออกปะ
โอ้โหกระสุนหมด อ่านึกออกนึกออกนึกออกไอไอไอตึกตึกตึกนู้นใช่ป่ะตึกตึกแบบตึกสามอ่ะ มีคนได้ตึกนู้นจริงเหรอวะ
ไม่ไม่ไม่ตึกตึกตึกหลักนั่นแหละ แต่ว่าแต่ว่ามันยิงมาจากมันยิงมาจากทางเครนอะ
อ๋อเหรอนึกว่าตึกนู้น
อยากเล่นกับคนจีน
อ๋อฝั่งฝั่งมันใช่ปะฝั่งมันแหละเราเกิดฝั่งนี้ไง
อ่ะงั้นก็เล่นกับคนไทยไงพวกโดนกูไปดิ
มันเกิดฝั่ง เพื่อน
ไม่ชอบขี้หน้าพวกเขา
แล้วเพื่อนช่วยผมได้อุตส่าห์แบบหันหลังให้เพื่อนยิงให้เพื่อนแบบตาย <laughs> ใครอยากยืนบ้างครับ
โอ้ย
<gasps> โนสโคป
ผมว่ามันปีนขึ้นไปข้างบนเยอะนั่นน่ะ ขึ้นเครนก็เยอะ โอ้
เรียกเขาว่าขึ้นเขียนเยอะไอ้เหี้ย โอเคเห็นละเห็นละกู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 เห็นละ โดดโดดโดดลงโดดลงโดดลง
โอเคโอเค ชั้นสองตัวหนึ่งฝั่ง ฝั่งไหนวะ
รู้ไหมกูถอยครับเสียวว่ะ โอ้สกายเฮตตั้งแต่อยู่มา ดาดฟ้าโคตรเยอะดาดฟ้าโคตรเยอะ
โอเคดาดฟ้า
ดาดฟ้าโคตรเยอะเยอะแบบเยอะมากอ่ะ
เออได้ยินเสียงแล้วเสียงแบบหนักเลย
กูกูกูลงละกูไม่ขึ้นนะกูกูออกออกดาดฟ้าละเสียว
กูกูขึ้นไปมองดาดฟ้า
มันเยอะแบบเยอะเวอร์อะ
ตายหนึ่ง
<gasps>
เยอะจริง เยอะจริง มีประมาณสาม
ร้องไห้
สองสามตัว
เยอะแบบเยอะเวอร์เลยอะเยอะแบบไม่ไหววะเอา
เออ ระเบิดแล้ว
เอ้ยแต่เพื่อนเพื่อนเราได้อยู่วะ
ระเบิดแล้ว
เราเราเราไม่ได้ยึดใช่ปะ
เราเราไม่ได้ลงไปยึด
โอ้ยไอ้นี่มันโหดจัดเลยว่ะไอ้คนเวลร้อยสามสิบอะ แบบมันเล่นโหดมากเลยอะ
สเมิร์ฟเต็มเซิร์ฟเลยอะ
โหเล่นเล่นยากมากเลยอะ
เอาติด
โอ้โหคนมันอยู่ทุกที่เลยปะ
ลองเข้ายึดดิ อยู่ไหนอะทำไมมองไม่เห็นอะ ไปไปดู
โอ้โหไอ้หนึ่งตรงนั้นอะข้างบนข้างบนอีกข้างบนอีกนั่นอะเห็นปะ
ตรงไหน เห็นแล้วแล้ว ตาย
สวยสวยหลบหลบหลบมีอีกเยอะมีอีกเยอะ
โอ้โหมีสองตัว
ไหวปะมึงไหวปะ
ไม่ไหวไม่ไหว ถ้าโผล่ไปน่าจะตาย
ไม่ไหวเหมือนกันวะ
แต่ไม่โผล่ก็ตายไปแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
มันเยอะแบบเยอะจริงอะตรงนั้นอะ
เออ ดาดฟ้า ดาดฟ้าไม่น่าขึ้นนะไอ้เหี้ย
จริงเหมือนมันคุมแล้วอะ
เออ แต่ดาดฟ้าคุมหนักก็ไม่ดีนะไอ้เหี้ย
มันดี เอ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ก็ได้ ใครไม่รู้แต่กูไม่เล่น
ในพอยต์ ดีเสียงในพอยต์ แม่งเอ้ยโดนเสียงชั้นบนหลอกไอ้เหี้ยนึกว่ามีตัวอยู่แถวข้างใน
เป็นขาคนเลย
ทำไมมีแต่คนขึ้นดาดฟ้าวะ
นั่นสิ
พวกนี้บ้าเลือดแน่เลยเหี้ย
บ้าจริงกูตายแล้วอ่านั่นไงเนี่ยไอ้ที่มันเล่นโหดมากเลยอะมันเล่นสี่เจ็ดตีสองอะ เล่นโหดแบบโหดจัดเลยว่ะ
สวย
อุ้ยสวย yes คุ้มคุ้มคุ้มเมื่อกี้คุ้มจัดเลย
อุ้ยไม่ทัน
ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มอยู่เมื่อกี้
ในพอยต์มีประมาณสองตัว
เข้าไม่ได้เหรอวะหนึ่งกูกว่าจะขึ้น point ได้คือแบบ เออนั่นแหละนรกมาเยือนอะ
ให้เสียงไกลๆนะ เห็นละ สวย
อุ้ยไม่ทันเลือดเหลือห้าสิบ
ข้างนี่ สวยตาย
โอ้โหตรงตรง point อ่ะห้าตัวไอ้หนึ่งเยอะเยอะมาก
ห้าตัว
เกินเกิน
โอเคละ
นั่นไงมันยืนละ คือมันอยู่ขอบขอบอะห้าตัวเว้ยเมื่อกี้ มันยิงยัดรูว่ะ ข้างบนหัว โอ้โหแล้วมันขึ้นทางอื่นไม่ได้นี่หว่า อ๋อได้ได้นี่ไงนี่ไง เอาอ้อมมาอีกชั้นหนึ่งเลยที่นะ
มึงหาทางเข้าได้ปะ
โอ้โหไม่ทันโอ้โหไม่ร้อยแปดสามที่สิบแปด
โอ้ ชั้นสามก็ยังอยู่
แต่โหดเลยหนึ่ง
ชั้นสามตกลงไปแล้ว
ตอนนี้ราบคาบว่ะไอ้เหี้ย ราบคาบแบบราบคาบมันเล่นโหดจัดเลยเนี่ยเนี่ยยิ่งไอ้เนี่ยสี่เจ็ดเอสองแบบสเปรย์อย่างโหดอะเอาอาร์เมอร์พีเอสด้วยเพราะว่า เอาปาระเบิดเข้าไปได้ปะ ไม่มีใครอยู่ข้างบนเลยอะเออ
ไม่ไม่มันมีมันมีตัวอยู่ใน
ข้างล่าง
point ประมาณตัวหนึ่งไงที่เหลือมันอยู่รอบๆโอ้มีคนโดดจากชั้นสามมาชั้นสองด้วย
โอ้โห เล่นอย่าง
โอ้
หวยแล้วเก่งมากเปล่า โอ้ไม่ทัน ไม่น่าเปลี่ยนเป็นมีดเลยเมื่อกี้คนผิด
ไม่ทัน
ไอ้นั่นไหนหนึ่งมันโหดเลยคนที่ข้าม
เอ๊ะอยู่ทั่วจริงอ่ะ
มันโหดแบบโหดจัด
มันอยู่ทั่วจริงอ่ะ
วายควายเหี้ย
อ่ากูเฉยเลยไอ้สัตว์
เอามึงเหรอ <laughs> โทษโทษ มันมันไม่ได้ดูว่าใครอะ โทษโทษอารมณ์มันพาไป
คืน โอ้ย โอ้
ทำอะไรทำอะไร มันอยู่ข้างบนปะนี่ มันอยู่ข้างบนเลยอะ ไม่มีใครใครยึดเลยใช่ปะ โอเค
เข้า เข้าไม่ได้ถึงเข้าก็ตาย
ยึดให้ก็ได้เราแพ้ละ เราก็ทำเต็มที่แล้วอะ โอ้ไม่โดนแฮมอาร์ด้วย หน้าสั่นเลย
เข้าหลายทางอีกเหรอ
ตายเอ้ย
ทำไมเสียงเหมือนมันจะข้างล่างเลยวะ
รู้เหี้ย สวยดักมันแม่
มาจากไอ้ตรงทางฮิวหนึ่งตัว
ไอ้เหี้ยมันยิงทะลุโอ้โห
จอก
เยอะเยอะเยอะไม่ไหวไม่ไหวว่ะ อ๋ออ๋อเออว่ะลืมเซิร์ฟคนจีนนี่ว่ะ
อุ้ย เฮียโดนช็อตกันออกมาดัก
คนอยู่แถวนี้วะ
เชี่ย ไม่ได้ไม่ได้เจอทีมเจ๋งจริงขนาดนี้มานานแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ดูมันวิ่งดิ โอ้โห ปืนมันกระสุนเยอะอะ โอ้โหไม่ทัน
วะ เกือบเกือบโดนมีดแล้ว
โอ้ยเกินไปเราอะ
เฮ้ยข้างหลัง
เฮ้ยมันหายไปไหนอะ
เราจะเข้า point ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอก
โอ้ super jump ดูเป็น super jump ดี
โอ้ย
โคตรเท่
บ้า ไอ้เหี้ยมันเล่นโหดจัดเลยอะสู้ไม่ไหวจริง
อืม
มูซุปเปอร์จับแล้วเล็งได้นี่คือมันก็สุดแล้วไปหนึ่ง
จริง
โอ้
เอาจริงแค่ชำแค่ชำนาญก็ก็โอเคแล้วอะ
สตีเวนยัน <laughs> โอ้แล้วทีนี้คือตรงไหนเนี่ย อ๋อตรงนี้โอเค แต่โผล่ตรงนี้มันไม่ดีนี่หว่าไม่โผล่ตรง
โหมันปาระเบิดขึ้นมา เชี่ย เฮ้ย เฮ้ย
มันไปอยู่ ดูไม่ได้แต่ละคนดีหนึ่ง <laughs> น่ากลัวชิบหาย
ไอ้เหี้ย เชียเวลหกเวลหกคิวเรทสองอะจุดแปดอะไอ้สองจุดศูนย์แปด
คนจีนคนจีน นะ เออ
ใช้ได้ใช้ได้
มึงใช้คำว่าใช้ได้เหรอวะ
ไม่รู้รู้สึกว่าประสบการณ์มันไม่มันไม่ถึงกับ เฮี้ยนี่อะไรวะมันแค่แบบว้าวเฉย
อ๋อ ว้าวเลยงั้นนะ
ๆเออ คือมันไม่ใช่แบบเหมือนเห็นอภินิหารอะไรสักอย่าง
อ๋ออยากเห็นอภินิหารเหรอ
<laughs> ไม่เอา อยากโดนในเขาสองนะ
เฮ้ยแวร์เฮาส์
ไม่ได้ไม่ได้จะทำอะไรซะหน่อยอะ อะไรครับเนี่ย
เขาเล่น warehouse กันเหรอ
มึงเป็นคน report กูแน่ๆเลยไอ้หนึ่ง
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ อย่างนี้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เฮ้ยไม่เชื่อ